ไกด์เพลง ดื่มให้ตายอ้ายมันจน ยกเหล้าขาวเพียวเพียว ย้อนผู้สาวบ่เหลียวแลใจ ดื่มให้มันเมามาย ซอกตายอ้ายก็ยินดี เพื่อคนหลายใจ บ่เสียดายดอกเด้อซีบี ตายให้มันแล้วสาศาสตร์นี้ ให้เจ้าไปดีสมหวังกับเขา ขอเมาเต็มที่ อ้ายมันบ่ดีคือเบา บ่รวยซ้ำเขา ทุกข์ยากปากมองคือว่า ไปสาก้อนคำ เจ้าอย่าจำอดีตผ่านมา ไปฮักเขาหลายๆเด้อล่ะ อย่าหัวซาคืดมาลูตน เจ้าทนบ่ไหว ก็ไปฮักกับเขาสาลา อ้ายสิบ่เหนี่ยวรั้งดอกนา ไปสาน้องลาคนดี อ้ายคนต่ำต้อย เงินน้อยคงบ่สมอีหลี ไปฮักกับคนเขามีสาคนดีอ้ายยินดีนำ ยกนำลงไปเหล้า ให้เมาลืมเจ้ามื้อนี้ ขอจงให้เจ้าสุขี ส่วนอ้ายนี้ ขอลาขอลา คันชาติหน้ามีจริง คงสิพ้อแม่หญิงจริงใจ ชาตินี้อ้ายบ่มีหยังหลาย ดื่มให้ตายอ้ายมันคนจน ดนตรีสโลว์ ซ้ำ เจ้าทนบ่ไหว ก็ไปฮักกับเขาสาลา อ้ายสิบ่เหนี่ยวรั้งดอกนา ไปสาน้องลาคนดี อ้ายคนต่ำต้อย เงินน้อยคงบ่สมอีหลี ไปฮักกับคนเขามีสาคนดีอ้ายยินดีนำ ยกน้ำลงไปเหล้า ให้เมาลืมเจ้ามื้อนี้ ขอจงให้เจ้าสุขี ส่วนอ้ายนี้ขอลาขอลา คันศาสนามีจริง คงสิพ้อแม่หญิงจริงใจ ชาตินี้อ้ายบ่มีหยังหลาย ดื่มให้ตาย อ้ายมันคนจน